วันนี้วันที่หนึ่งนะครับ ต้นเดือน งานที่สอง งานแรกเป็นข้าวมันไก่เจ๊อ้วนไปส่งเสนานิเวศ สี่สิบสองบาท อันนี้เป็นร้านตระกูลกะเพราใช่ปะ ที่อยู่ซอย <coughs> ตรงเสนา ถ้ากลางวันร้านนี้บอกเลย โอ้คนโคตรเยอะ ไรเดอร์อย่างเยอะนะครับ อันนี้ยังเช้าอยู่ โอเคเดี๋ยวขี่ไปรับของก่อน สองกล่อง ไม่รู้จะไหวเปล่า มาในเมืองอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้ส่งตรง อ่า อะไรนะ บุญชูศรี ดินแดงเสร็จกดปุ๊บเด้งสวนเลย เอ เอส เอ็ม อาร์ ทีแรกนึกว่ารางน้ำ เปิดดู อ้าว เซนจูรี่นี่ว่ะ เดินไปผิดร้าน ไปส่งอะไรนะ อรการชิดลมนะครับ ก็น่าจะได้แค่สี่แหละ วันนี้ก็ดูเงียบๆนะวันนี้ ถ้าวันนี้ฝนไม่ตกก็คงเงียบอะดูแล้วอะ งงมากเลย นี่ก็ต้นเดือนแล้ว เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเอา ลืมเอาถุงพลาสติกมาซะด้วยวันนี้ ไปขอร้านค้า สิบนาทีนะครับ ตอนนี้อยู่ชิดลมนะครับ อาคารอรการ เดี๋ยวดูว่าเราจะได้งานอะไรนะครับ ฝนตกเนี่ยนะตอนนี้
ออเดอร์มาแล้ว
ฮะ
ออเดอร์มาแล้ว
ทำไม
ออเดอร์มาแล้ว
ไปรับไหนเนี่ย ทำไมไม่บวกให้ เหี้ยตกใจเลยสัตว์ฟ้าร้องไอ้เหี้ยสะดุ้งเลย เดี๋ยวก่อนนะ ทำไม วันนี้เขาไม่บวกแถวนี้ให้เหรอชิดลมเนี่ยโอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อน กดอันนี้กูออฟไลน์ดีกว่าตก ไม่ค่อยอยากจะขึ้นห้างเท่าไหร่ เพราะว่าห้างใหญ่ๆเขาใส่เสื้อกันฝนมามันก็เปียกเดี๋ยวดูฝนตก Shopee มีสตาร์บัคแล้ว งานแรกด้วย โอริโอไปส่งสองร้อยสี่สิบห้าบาท ออเดอร์ Shopeefood อะครับ หมายเลขหนึ่ง สี่สิบห้าบาทไปไหนวะเนี่ย ตอนนี้อยู่นราธิวาสราชนครินทร์ โอ้โหโอเคอยู่ หาพยอมสลุยสาม โอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้กลับมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าไปขอเช็ค จี พี เอส แป๊บหนึ่งนะครับแล้วค่อยออน ว่างานจะเด้งเลยไหมนะครับ ปั๊บ เด้งเลยจ้าโอ้โห
ออเดอร์มาแล้ว
โคตรเดือดแอนตี้แอน โอ้ส่งใกล้ๆแค่นี้เองโอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อน <coughs> จะบ่ายสามแล้วตอนนี้ Shopee ก็ยังให้บวกห้าอยู่ตั้งแต่ บ่ายโมงห้าสิบถึงสี่โมงเย็นนะครับฝนยังตกอยู่ต่อเนื่อง ก็เบาบ้างแรงบ้างนะครับ ตอนนี้ได้หลุมที่สองแล้วนะครับ กำลังไปเรื่อยๆอยู่วันนี้แม่ง เมื่อเช้าแก้วร่วงใส่ขา แก้วแตกบาดขากูอีกโอ้โหแต่เช้าเลยเลือดนอง แผลไม่ใหญ่แต่เลือดนอง ลุยกันต่อไปเนาะ ทาจินเจอทาเบตาดีนแล้วก็วิ่งงานกันต่อไป นะครับโอเคเดี๋ยวรับงานก่อน มาดูมหากรรมงานแบด แบดคนละจุดทีแรกได้ชินคันเซ็นเมเจอร์ เสร็จแล้วก็ไปรับเนี่ยคีนพาราไดซ์ แล้วคิดดูว่าไปรับคีนพาราไดซ์ไปส่งที่ก่อน งามวงวานก่อน ให้กูให้กูว่าอ้อมต้องอ้อมมาส่งนี่ ซูชิด้วย ยอดเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวลองงานก่อน กลับมาพญาไทอีก มีออเดอร์เข้า สี่สิบแปดโป โปเตโต้ อาคารสิริพินโยฮับ อ๋ออาคารนี้โอเค ไปรับงานก่อนนะจ๊ะ ตรงข้ามตรงนี้เอง <coughs> หลุมสองพอละ ไม่ไหว ฝนตกทั้งวันวันนี้ เปื่อย กลับบ้านพักผ่อนดีกว่านะครับ แปดร้อยหกสิบเก้าบาทบวกโบนัสแปดสิบเนาะก็ประมาณสักเก้าร้อยนิดๆโดยประมาณนะครับ มาส่งที่โรงพยาบาลราชวิถีก็ไปส่งชั้นห้าคือถ้าที่จอดรถมันไม่ไกลมากเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะหงุดหงิดเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าที่จอดรถไม่มีรปภกวนตีนอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็จะหงุดหงิดถูกปะมันเป็นทุกคนแหละเนี่ย คือจะให้ส่งข้างบนที่จอดรถก็หายากถูกไหม แถมคนที่จะบอกให้จอดก็ ชักสีหน้าใส่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็มันก็เลยทำให้แบบเกิดอารมณ์บ้างอะไรบ้างหลายๆคนนะเนาะ คือเราไปส่งได้ไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่ว่า เรื่องที่จอดมอเตอร์ไซค์กับไรเดอร์เนี่ยเออมันควรที่แบบ อย่าให้มันไกลกันเลยมันเหนื่อย แค่เรา วิ่งไปรับอาหารมันก็เหนื่อยพออยู่แล้ว ในแต่ละในแต่ละรอบถูกปะ ก็ทีแรกก็นึกว่าจะลำบาก พอดีที่จอดรถรปภบอกจอดได้เลยตรงเนี้ย เดินขึ้นไปพอดีก็ไม่ไกลมาก ไปถึงปุ๊บก็อธิบายตรงปุ๊บไปถึงก็ยื่นได้เลยถูกปะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละกะว่าจะเอามากกว่านี้กลางวัน กลางวันไม่มีงานแบดเลยอะปกติเข้ามาในเมืองเนี่ยมันจะมีแบด แบดต่างที่มันก็ยังได้ประมาณแปดพอยต์ถูกปะ ไม่มีเลยก็เลย กลับดีกว่านี้ฝนตกทั้งวันเลย มันเปื่อยแล้ว โอเคนะครับขับขี่กันปลอดภัยไม่ต้องรีบร้อนเนาะเวลาฝนตกก็ไปกันเรื่อยๆนะครับได้เท่าไหร่เท่านั้นกลับบ้านกันดีกว่า จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุกันนะครับสวัสดีครับ